สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ ในการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา สื่อการเรียนรายวิชา การสนทนาภาษาจีนเพื่อธุรกิจ เรื่อง ปักกิ่งวันเดย์ทริป สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สามารถสรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะได้ดังนี้ 5.1 การดำเนินงานจัดการทำโครงงาน 5.1.1 วัตถุประสงค์ของโครงงาน 5.1.1.1 เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาจีน 5.1.1.2 เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนนอกเวลาเรียน 5.1.1.3 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาจีนสูงขึ้น 5.1.2 เครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมเชื่อมอินเทอร์เน็ต พร้อมโปรแกรมต่างๆ ดังนี้ 5.1.2.1.1 โปรแกรม Canva ใช้สร้างสื่อวิดีทัศน์ 5.1.2.1.2 โปรแกรม Photoshop ใช้สร้างภาพนิ่ง 5.1.2.1.3 โปรแกรม CapCut ใช้สร้างภาพเคลื่อนไหว 5.1.3 ประชากรที่ใช้ในการศึกษา 5.1.3.1 ประชากร จำนวนประชากรที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า ครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 8 คน ห้องเรียนเป็นนักเรียนทั้งสิ้น 280 คน 3.1.3.2 กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 5/5 และ 5/8 รวมทั้งสิ้น 9 คน 5.1.4 ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 5.2 สรุปผลการดำเนินงาน สรุปได้จากการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อการศึกษาเรื่องสื่อการเรียน วิชาภาษาจีนเพื่อธุรกิจ เรื่องปักกิ่งวันเดย์ทริป สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาจีน เพื่อสร้างสื่อการเรียน ไว้ทบทวนเนื้อหา นอกเวลาเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาจีนสูงขึ้น นอกจากนี้ ยังเป็นเว็บไซต์ที่เป็นสื่อการสอนที่สร้างความสนใจและช่วยพัฒนาความรู้ให้กับประชากรเป้าหมายให้เห็นถึงความสำคัญของปักกิ่งวันเดย์ทริป จึงเป็นสื่อที่มีประโยชน์ต่อการนำซอฟต์แวร์มาพัฒนาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์พัฒนาให้ความรู้ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาจีนสูงขึ้น 5.3 ข้อเสนอแนะ 5.3.1 การจัดเตรียมความพร้อมของเว็บไซต์เพื่อลดปัญหาในการจัดการเรียนรู้ 5.3.2 การจัดทำสื่อในหลายรูปแบบให้มากขึ้นเพื่อให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น